สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 แปด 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 หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ สร้างบ้านกับโฟพัฒนาในงานโฟพัฒนาโกลเด้นวีคโทร ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด แปด เก้า งานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
มาค้นพบตัวตนสู่ความสำเร็จที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
หลังจากที่ทองคำในตลาดโลกนะครับมีการปรับลดลงต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย เหรียญต่อออนซ์ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ส่งผลทำให้ราคาทองคำในบ้านเราตั้งแต่ช่วงเช้าที่เปิดตลาดมานะครับทองคำแท่งก็หลุด หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อหนึ่งบาททองคำแล้วนะครับและวันนี้ทองคำมีการปรับเปลี่ยนราคาถึง สิบห้า ครั้งด้วยกันครับ สมาคมผู้ค้าทองคำนะครับได้รายงานการเคลื่อนไหวของราคาทองคำวันนี้นะครับมีการปรับราคาอ้างอิงถึง สิบห้า ครั้งโดยปิดตลาดล่าสุดในช่วงเย็นนะครับทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทขายออก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทขณะที่ทองรูปพรรณนะครับรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ บาทขายออกนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทปรับลดลงไปนะครับจากเมื่อวานนี้ถึงบาทละ สี่ร้อย บาทนะครับ ทิศทางของทองคำนับจากนี้ไปนะครับค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงพอสมควร โดยนายกสมาคมค้าทองคำจิตติตั้งสิทธิภักดีบอกนะครับว่าขณะนี้ราคาทองคำผันผวนแรงเพราะมีกระแสข่าวการทุบราคาทองคำให้ลงมาลึกนะครับถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในวันนี้ก็ไม่ใช่ราคาตามพื้นฐานหรือว่าราคาที่แท้จริงเพราะเป็นการปล่อยข่าวเพื่อทุบราคามากกว่านะครับก็เลยทำให้ทองคำหลุดแนวรับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญต่อออนซ์เป็นครั้งแรกนะครับแม้ว่าล่าสุดนะครับขึ้นมายืนเหนือได้แล้วแต่ก็เหนือแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ส่วนทองคำในประเทศในบ้านเรานะครับสำหรับทองคำแท่งก็หลุด หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อหนึ่งบาททองคำ ซึ่งถ้าหากว่าเงินบาทไม่อ่อนค่าราคาอาจจะปรับลดลงมากกว่านี้และดูแล้วนะครับแนวโน้มราคาทองคำไม่น่าจะปรับลดลงต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับ แต่ถ้าทุกคนตื่นตกใจและเทขายต่อเนื่องไม่หยุดก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับ ขณะที่มุมมองของกรรมการผู้จัดการบริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกลฟิวเจอร์คุณธนรัตน์โพสวงศ์นะครับที่บอกว่า ราคาทองคำที่หลุด หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับเพราะว่าภาพรวมของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีทั้งตัวเลขดัชนีผู้บริโภคสินค้าคงทนยอดขายบ้านที่ดีขึ้นในรอบ ห้า ปีนะครับแล้วก็ดัชนีการบริโภคเติบโตสูงสุดในรอบ สิบ ปี ก็ส่งผลทำให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่ามากขึ้น ขณะที่ก่อนหน้านี้เฟดเองก็ส่งสัญญาณนะครับว่าถ้าภาพรวมเศรษฐกิจดีขึ้น ก็จะชะลอการเพิ่มสภาพคล่องหรือว่าอาจยกเลิกมาตรการ คิว อี ก็เลยทำให้นักลงทุนพากันเทขายทำกำไรทองคำออกมานะครับ โดยเฉพาะกองทุน อี ที เอฟ ที่ลงทุนในทองคำรายใหญ่อย่าง เอส พี ดี อาร์ นะครับที่ล่าสุดขายทองออกมาถึง สิบหก ตัน จากปกติที่เคยขายครั้งละประมาณ สามถึงสี่ ตันเท่านั้นเองนะครับ ขณะที่มุมมองของประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท วาย แอล จี Bullion International คุณพวรรณ นววัฒนทรัพย์นะครับที่บอกว่าทองคำอยู่ในทิศทางขาลง แล้วก็ปรับตัวลดลงมาค่อนข้างมาก นับตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันนะครับทองคำตลาดโลกร่วงลงไปแล้วกว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะช่วงเดือนเมษายนแล้วก็เดือนนี้นะครับขณะที่กลยุทธ์การลงทุนนะครับก็บอกว่า ให้นักลงทุนนะครับรอการเข้าซื้อทองคำบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์หรือว่าเทียบเป็นเงินบาทบ้านเราก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อ หนึ่ง บาททองคำนะครับซึ่งเป็นแนวรับสำคัญ ถ้าทองคำพยุงตัวได้ก็เข้าซื้อเพื่อเก็งกำไร แต่ถ้านะครับหลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญก็ตัดขายขาดทุนทันทีนะครับ ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ทางกระทรวงพลังงานก็ส่งสัญญาณแล้วนะครับว่าจะมีการปรับขึ้นราคา แอล พี จี ภาคครัวเรือนวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับโดยครั้งนี้จะเป็นการปรับขึ้นอย่างแน่นอนครั้งละ ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมหรือว่า ห้าสิบ สตางค์ต่อเดือนนั่นเองครับ รัฐมนตรีพลังงานพงศักดิ์รัตนพงษ์ไพศาลนะครับบอกว่าที่ประชุมกบง.เห็นชอบให้ขยายระยะเวลาการตรึงราคา แอล พี จี ภาคครัวเรือนนะครับที่ สิบแปดบาท สิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัมจากเดิมนะครับจะสิ้นสุดวันที่ สามสิบ มิถุนายนก็ขยายเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม และหลังจากนั้นนะครับนับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนเป็นต้นไป จะทยอยปรับราคา แอล พี จี ภาคครัวเรือนทันทีนะครับ ห้าสิบ สตางค์ต่อเดือน ไปจนถึงราคา ยี่สิบสี่บาท แปดสิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัมในเดือนตุลาคมปีหน้านะครับซึ่งก็จะเป็นการปรับขึ้นทั้งหมด หกบาท หกสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับครั้งนี้จะเป็นการปรับแน่นอนแล้วนะครับไม่มีการเลื่อนอีกอย่างแน่นอนครับ หลังจากที่ปรับ แอล พี จี ภาคครัวเรือนไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าแล้วนะครับก็จะถึงคิวที่จะปรับ แอล พี จี ภาคขนส่งตามด้วยนะครับนอกจากนี้วันนี้ที่ประชุมกบง.ก็ได้วางหลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับโดยเฉพาะนะครับผู้มีรายได้น้อยจะได้รับการช่วยเหลือการใช้งานจริงไม่เกิน หก กิโลกรัมต่อเดือนส่วนร้านค้าหาบเร่แผงลอยต่างๆนะครับจะได้รับการช่วยเหลือจากการใช้งานจริงจำนวนไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อเดือน ก็ใช้กับถังขนาด ห้าถึงสิบห้า กิโลกรัมเท่านั้นนะครับไม่รวมถังขนาด สี่สิบแปด กิโลกรัม และนะครับสำหรับใครที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน เก้าสิบ หน่วยต่อเดือนในปีนี้นะครับทางกระทรวงพลังงานบอกว่าจะยังไม่ได้รับส่วนลดนะครับในการซื้อ แอล พี จี เมื่อมีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าจะต้องนำอัตราการใช้ไฟฟ้าในปีนี้มาเฉลี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าหากว่าเฉลี่ยแล้วไม่เกิน เก้าสิบ หน่วยต่อเดือนก็จะได้รับสิทธิ์ส่วนลดในการซื้อก๊าซ แอล พี จี ในปีหน้านะครับ ส่วนหาบเร่แผงลอยท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนนะครับสามารถไปขึ้นทะเบียนได้ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสำนักงานการค้าภายในจังหวัด สำนักงานพัฒนาธุรกิจการค้าจังหวัดนะครับแล้วก็พลังงานจังหวัดในพื้นที่นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับคนที่ใช้ แอล พี จี ซึ่งก็น่าจะมีเกือบๆทุกบ้านอยู่แล้วนะครับที่มีการใช้ถังก๊าซ แอล พี จี เพื่อประกอบปรุงอาหารนั่นเองนะครับ และภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นนะครับว่าครึ่งปีหลังของปีนี้นะครับอาจจะทำให้เศรษฐกิจในบ้านเราชะลอตัวลงมานะครับวันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยนะครับของงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ สิบเจ็ด กันหน่อยละฮะว่าวันนี้นะครับ ประชาชนออกมาใช้เงินมากน้อยขนาดไหนนะครับไปตรวจสอบทิศทางได้จากคุณฐานิตาบุญล่าครับ
ภาพรวมภาวะเศรษฐกิจครึ่งปีแรกของไทยยังไม่ฟื้นตัวให้เห็นชัด จนกระทรวงการคลังต้องปรับ จี ดี พี ปี ห้าหก ลดลงจากเดิมที่เคยประมาณการไว้ที่ร้อยละ สี่จุดแปด เหลือเพียงร้อยละ สี่จุดห้า ส่วนหนึ่งเป็นเพราะกำลังซื้อของประชาชนชะลอลงเหลือร้อยละ สามจุดหก ไม่เติบโตเหมือนปีก่อน โดยเฉพาะกำลังซื้อของคนกรุงเทพที่ต้องเผชิญค่าครองชีพสูง แม้จะปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นวันละ สามร้อย บาท ส่วนภาคเอกชนยักษ์ใหญ่แห่งวงการค้าปลีกอย่างเครือสหพัฒน์ปีนี้คาดว่ายอดขายจะเติบโตไม่ถึงร้อยละสิบ เพื่อเป็นการกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ และเพื่อดันยอดขายให้โตได้มากกว่าร้อยละสิบ เครือสหพัฒน์จึงได้จัดงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ สิบเจ็ด นำสินค้าในเครือมาจำหน่ายให้กับผู้บริโภคในราคาประหยัดประมาณ หนึ่งพัน คูหา ภายใต้แนวคิด ซื่อสัตย์ซื่อตรงอย่างจริงใจ พร้อมโชว์นวัตกรรมการผลิตสินค้าที่มีประสิทธิภาพ ลดราคากระหน่ำตั้งแต่ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยงานนี้จะมีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ แม้ว่าสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะจะมีการประกาศปรับลดประมาณการ จี ดี พี ของปีนี้ลงนะคะ แต่ว่าเวลาที่ถึงงานมหกรรมการลดสินค้าครั้งยิ่งใหญ่อย่างงานสหพัฒน์กรุ๊ปแฟร์นะคะ จะเห็นได้ว่าบรรดาแม่บ้านและบรรดาสาวออฟฟิศเนี่ยก็จะอดใจไม่ได้ที่จะเข้ามาเลือกซื้อสินค้าในราคาถูก และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะที่จะช่วยกระตุ้นภาคจับจ่ายของประชาชนให้มีความสะพัดมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับการจัดงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ สิบเจ็ด นี้ เครือสหพัฒน์คาดว่าจะมีเงินสะพัดภายในงานกว่าแสนล้านบาท เพราะในภาวะที่ข้าวของเครื่องใช้มีการปรับราคาสูงขึ้น การจัดงานมหกรรมลดราคาสินค้า จึงนับว่าเป็นแม่เหล็กสำคัญ ที่จะดึงดูดให้ผู้บริโภค ยอมควักกระเป๋าซื้อสินค้าตุนไว้ใช้เต็มสองมือ
เท่าที่เท่าที่ดูเนี่ยราคามันก็ ถูกลงกว่าที่ไปตามซื้อซื้อที่ที่ห้างนี่ประมาณสักสิบ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม คืออย่างนี้ก็จะมาซื้อตุนไว้ไหมคะ เราคิดว่าจะตุน
ไม่ไม่ต้องตุนเพราะพี่เดินเป็นประจำอยู่แล้วตามห้าง แต่ว่าที่ถูกก็เพราะว่าไอ้ที่มาดูสินค้าราคาถูกเพราะว่าสินค้าเขามีเยอะ
อ๋อคิดว่าสินค้าราคาถูกแล้วก็มีของใหม่ๆมาแนะนำด้วยค่ะ
มันหลากหลายไหมมันมันตรงกับความต้องการของเรามากน้อยแค่ไหน
มีค่ะหลากหลายค่ะแล้วก็มาสองรอบแล้วค่ะ
<laughs> คนที่เข้ามาชมงานกันอย่างหนาแน่น เพราะต้องการเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็น และชมนวัตกรรมการผลิตสินค้าใหม่ๆ แฟชั่นใหม่อันทันสมัย ขณะเดียวกันรัฐบาลโดยเฉพาะครม.ทีมเศรษฐกิจชุดใหม่ ซึ่งเป็นความหวังของประชาชน ต้องช่วยหาแนวทางสร้างกำลังซื้อ เพื่อช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวได้อีกทาง ธนัญญา นาคเงินถ่ายภาพ ธนิตาบุญล่า เนชั่นทีวี รายงาน
ขณะที่ผลพวงหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับทางรัฐมนตรีคมนาคมชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับได้ทดลองนั่งรถเมล์นะครับเพื่อจะโดยสารไปที่สนามบินดอนเมืองแต่ท้ายสุดรอรถเมล์นานนะครับวันนี้ก็เลยได้สั่งการให้ขสมกนะครับเพิ่มเที่ยวรถนะครับสำหรับการบริการในช่วงเย็นนะครับให้เท่ากับช่วงเช้าแล้วนะครับก็คือ สองพันเจ็ดร้อย คันนั่นเองนะครับ วันนี้ทางรัฐมนตรีคมนาคมชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับได้สั่งการให้ขสมก ไปสรุปปัญหาการบริการของรถโดยสารขสมกทั้งหมดและก็นำมาเสนอภายในวันที่ ห้า กรกฎาคมนี้นะครับเพื่อที่กระทรวงคมนาคมจะได้รับทราบปัญหาที่เกิดขึ้นจริงและก็แก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบร่วมกันนะครับเบื้องต้นก็สั่งการให้ขสมกนำรถเมล์วิ่งให้บริการในช่วงเย็นให้เท่ากับช่วงเช้านะครับก็คือ สองพันเจ็ดร้อย คันจากปัจจุบันที่วิ่งอยู่ช่วงเย็นประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย คันเท่านั้นเองนะครับ ฝั่งของผู้อำนวยการขสมกโอภาสเพชรมุนีนะครับก็บอกว่าตอนนี้นะครับได้เพิ่มจำนวนเที่ยวรถนะครับตามที่กระทรวงคมนาคมได้สั่งการมาแล้วนะครับก็คือช่วงเย็นอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย คันนะครับโดยเฉพาะ ก็มีการเพิ่มเที่ยวรถนะครับในชั่วโมงเร่งด่วนสองช่วงก็คือตั้งแต่ หกโมงถึง แปดโมงครึ่งในตอนเช้าแล้วก็ สี่โมงเย็นถึง สองทุ่มครึ่งนะครับเพื่อแก้ไขปัญหารถขาดช่วงตามข้อร้องเรียนของประชาชนรวมไปถึงการเตรียมเปิดรับสมัครพนักงานเก็บตั๋วค่าโดยสารชั่วคราวเพิ่มเติมด้วยนะครับ ขณะที่วันจันทร์ที่ถึงนี้นะครับมีกำหนดการออกมาแล้วนะครับว่าจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติหรือว่ากขชนะครับโดยรองนายกกิติรัตน์จะเป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ครับ รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีคลังกิติรัตน์ ณ ระนองนะครับบอกว่านายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรได้มอบหมายให้ตนเองเป็นประธานการประชุมกขชในวันจันทร์ที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับ เพื่อ พิจารณาข้อร้องเรียนของกลุ่มชาวนานะครับให้รัฐบาลทบทวนการปรับลดราคารับจำนำจากเดิม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันนะครับโดยรองนายกกิติรัตน์ก็บอกนะครับว่าการปรับราคาให้เป็นราคาเดิมนะครับก็คือกลับไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ยากเพราะว่าสถานการณ์ราคาในขณะนี้ก็ไม่เอื้ออำนวยให้ปรับนะครับแต่ที่ประชุมกขชก็จะทบทวนมาตรการช่วยเหลือชาวนาในด้านอื่น อย่างเช่นเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเงินกู้การสนับสนุนปัจจัยการผลิตนะครับและก็มีการนะครับหยอดทิ้งท้ายว่าถ้าอนาคตสถานการณ์ดีขึ้นก็พร้อมที่จะปรับราคานะครับกลับมาที่เท่าเดิมก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันนั่นเองครับ และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะผงกขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉาสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ